สวัสดีครับวันนี้นะครับมากับรายการฮิโรชิม่าลองทำแดกนะวันนี้เราจะมาสอนการทำผัดขนงหมูสับนะครับ ต้องท้าความก่อนขนงคืออะไรบางคนเรียกลูกคะน้าบางคนเรียกขนงแล้วแต่จังหวัดนะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการทำก็คือเวลามึงมาเนี่ยมันจะมาเป็นลูกๆแล้วมันก็ตัดตรงปลายเนี่ยตัดตรงปลายเนี่ยออกแล้วก็มาแช่น้ำไว้มันจะแตกเป็นใบออกมาเองแบบนี้นะ สิ่งที่เราต้องเตรียมหมูสับ พริกกระเทียมน้ำปลาเต้าเจี้ยว น้ำตาลน้ำมันหอยซอสภูเขานะครับจะมีอยู่แค่นี้แล้วก็พริกอ่อนแบบนี้นะซอยไว้ที่เราจะเตรียมไว้ หลังจากนั้นเรามาเริ่มทำ เปิดแก๊สเลย เร่งไฟได้เลยนะใส่น้ำมันเพียงนิดหน่อยนะครับแบบนี้ หลังจากนั้น นำกระเทียมที่เป็นกลีบ แบบนี้ กระเทียมแบบนี้ทุบ พริกแบบนี้ทุบ พอแตก พอน้ำมันควันเริ่มขึ้นปุ๊บใส่กระเทียมลงไป ใส่พริกลงไป ใส่หมูสับลงไป ผัดทุกอย่าง พอหมูเริ่มสุก หลังจากนั้นใส่ขนงลงไป น้ำไม่ต้องไปใส่เพิ่มนะเดี๋ยวน้ำมันจะออกมาจากผักที่มึงแช่ไว้เนี่ย ใส่ลงไปแบบนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ เร่งไฟ ซอสปรุงรส ชอบเค็มชอบหวานเลือกเอาน้ำมันหอย น้ำตาล ผงนัวตามชอบหรือที่บ้านเขาเรียกชูรสนะฮะ เต้าเจี้ยวนิดเดียว หลังจากนั้น ผัดไปเรื่อยๆเนี่ยพอมันเริ่มผักมันสุกแล้วมันจะห้วนลงไปเอง หลังจากนั้นใส่พริกลงไป เมนูง่ายๆนะวันนี้ เดี๋ยวเราทิ้งไปให้ผักมัน ห้วนๆหน่อยฝากประชาสัมพันธ์นะครับทางโรยิมาเราเหมือนเดิมนะครับลองทำแดกเรามีน้ำจิ้มแบบนี้นะครับในราคาขวดละ50 บาท ค่าจัดส่งเราคิดตามจริงนะครับหรือขยับไปอีกหน่อยเป็นแกลลอนแบบลิตรนะครับทานเป็นกลุ่ม Family ครอบครัวกับเพื่อนฝูงได้แบบนี้นะครับในราคา150 บาทถ้าจะส่งเราคิดตามจริงใครสนใจนะ ติดต่อทางช่องทางเพจของผมได้นะครับ ฮิโรชิม่าลองทำแดกฮิโรชิม่าจังไรสัตว์นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ผมฮิโรชิม่าลองทำแดกนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฮะในการทำรายการอาหารต่อไปนะครับมีคอนเทนต์ดีๆอะไรเราจะมานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับแล้ววันนี้เรามาสอนทำแขนงหมูสับนี่ครับผัก เราเริ่มได้แล้ว นะครับ หลังจากนั้นครับพอผักคั่วแล้วปุ๊บปิดไฟ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราลองมาจัดจานกันดูนะครับว่าหน้าตาเราจะเป็นยังไงนะครับเราลองไปจัดจานกันดู นี่นะครับนี่ก็คือหน้าตาของผักแขนงเรานะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านจะ adapt ก็ได้นะครับเป็นผักบุ้งเป็นผักคะน้าหรือจะเป็นผักอะไรก็ได้ที่ผัดง่ายๆสไตล์ฮิโรชิม่าเราจะสอนทำแบบนี้นะคุณก็ไปลองปรุงตามสูตรนี้แล้วเปลี่ยนผักเอานะครับ ฝากประชาสัมพันธ์อีกทีนะฮะฮิโรชิม่าเรานะครับมีน้ำจิ้มจัดจำหน่ายแล้วนะครับตอนนี้เราผลิตออกมาแล้วนะครับพร้อมส่งนะฮะแบบนี้ในราคาขวดละ50 บาทนะครับ และแบบแกลลอนแบบนี้1 ลิตรนะครับคุ้มค่าฮะในราคา150 บาทค่าจัดส่งเราคิดตามจริงนะครับยังไงนะครับฝากเพื่อนๆนะครับติดตาม คลิปนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เข้าไปกดถูกใจติดตามในช่อง YouTube ของผมฮิโรชิม่าลองทำแดกนะครับแล้วเพจส่วนตัวของผมฮิโรชิม่าจังไรสัตว์นะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวของผม1ฮิโรชิม่านะครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับในช่วงโควิดแบบนี้นะครับเราจะได้มีคอนเทนต์ดีๆในการมาทำรายการอาหารให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเมนูหน้านะฮะเราจะจัดทำอะไรง่ายๆสไตล์ง่ายสไตล์ฮิโรชิม่าลองทำแดกติดตามนะครับฝากกดติดตามเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆช่วยติดตามผมหน่อยนะฮะ เรามาดูกันนะครับว่าเมนูต่อไปในคลิปหน้าเราจะมีอะไรวันนี้กับเมนูนี้ แขนงหมูสับ คลิปหน้าเจอกันเมนูอะไรวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ